อย่างนั้นเส้นสีฟ้าที่ทุกคนได้เห็นนี้เรียกว่า Trend Line Breakout โดยการตีเฉียงขึ้นไปเรื่อยๆ ตามแนวของราคาต่ำสุดที่เกิดขึ้น หมายความว่าถ้าราคาทำการเบรกเราสามารถทำการ sell และวาง เอส แอล ในตำแหน่งที่สูงที่สุดล่าสุดได้ นี่คือการใช้หลักการ คิว เอ็ม เพื่อเข้า sell ในตำแหน่ง Breakout ที่ดีที่สุด ถือว่าเป็นการใช้ที่ง่ายสะดวกสบาย เราจะไปดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน เราจะเห็นว่าตลาดจะไม่สามารถขึ้นไปหา เอส แอล ได้ และจะลงมาหา ที พี ผลตอบแทนของการใช้ คิว เอ็ม แบบพื้นฐานนี้จะมี Win Rate มากถึง หนึ่งต่อ ห้า หมายความว่าเสีย หนึ่ง ได้ ห้า ในกรณี buy ก็เหมือนกันนะครับ การตี Trend Line อันแรกที่ยังไม่ได้หยุดทำ low การตี Trend Line อันแรกนี้เป็นการยืนยันว่าเริ่มกระบวนการการหา คิว เอ็ม ได้ เมื่อตีครั้งที่ สอง จากจุดเริ่มต้นมาเฉลี่ยล่าสุดที่เรียกว่าคอขวด และตลาดไม่สามารถทำ low หรือไม่สามารถลงได้มากกว่าเดิมมากนัก เราสามารถทำการ buy ในจุด break และก็ทำการวาง เอส แอล ในจุด low ล่าสุด และทำการวาง ที พี ได้เลย ถ้าเพื่อนๆสนใจวิธีการสอนแบบง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าสนใจ เราจะได้ทำ อี พี ถัดไปที่เรียนรู้ง่ายๆแบบนี้ให้ทุกท่านได้เรียนกันนะครับ